สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพฤหัสที่ 6 กรกฎาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ที่ขาดไม่ได้นะคะ อัปเดตจาก ECMWF และ GFS ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอด ฝากทุกคนนะคะที่ใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้นุ้ยด้วยค่ะ เขียนเข้ามาคุยเข้ามารายงานสภาพอากาศได้ค่ะ อย่าให้เพจของเราต้องเงียบเหงานะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้ค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ขณะที่ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะทำให้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง โดยที่ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำพู ชัยภูมิ มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา และอุบลราชธานี ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองนะคะ60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งฝนลดลงนะคะ มีฝนฟ้าคะนองค่ะอยู่ที่10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ยะลา นราธิวาส ระนอง และสตูลค่ะ ในช่วงวันที่ 6-7 กรกฎาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทย ขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งต่อเนื่องค่ะ ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และในช่วงวันที่ 8 ถึง 14 กรกฎาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น ประเทศไทยนะคะจะมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ และในช่วงนี้นะคะ ก็ยังไม่พบสัญญาณพายุก่อตัวค่ะ และตอนนี้ค่ะเรามาอัปเดตจาก ECMWF และ GFS ค่ะ วันนี้นะคะ การกระจายตัวของฝนลดลงทุกภาคค่ะ เหลือ 40% โดยฝนจะเน้นด้านตะวันตกค่ะ และในวันที่ 7 กรกฎาคม ฝนก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นค่ะ เน้นในช่วงกลางคืนนะคะ และจะเพิ่มขึ้น 60-70% ช่วงวันที่ 8 ถึงวันที่ 9 กรกฎาคมค่ะ จากนั้นฝนลดลงค่ะ ช่วงวันที่ 10 ถึงวันที่ 11 กรกฎาคม และก็จะเพิ่มขึ้นอีกครั้งค่ะ ในช่วงวันที่ 12 ถึง 15 กรกฎาคม และที่ไหนฝนยังไม่ตกนะคะ ก็ขอให้ฝนไปตกที่นั่น ขอให้ได้น้ำเพียงพอด้วยค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย